เฮลโล สบายดีทุกคน มา มื้อนี้มาเฮ็ดเข้าต้มไส้หมูกินนำกัน หรือว่า Khao Tom sai kem เนาะ หรือว่าอยากเอิ้นว่าเข้าต้มเวียดนามก็ได้ เฮาไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ ในถั่วเหลืองถุงหนึ่ง เอาไปล้างน้ำให้สะอาด จนน้ำเหลืองมันออกเบิด แล้วเฮาก็แช่น้ำเมี้ยนไว้1คืน นั่นก็เปิดไฟแฮงขึ้นแล้วเอาไปนึ่ง20นาที วิธีเช็คในถั่วเหลืองเฮา ถ้าว่าเฮาบีบมัน มันแตกแบบซี้ แปลว่ามันสุกแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาบ่วงมาบี้ๆมัน ถ้าไผบ่อยากบี้แบบนี้ก็เอาครกตำเอาก็ได้เนาะ หมูสามชั้น 1กิโลกรัม แล้วก็มาลอกหนังออกให้เบิด เอาแต่ชิ้นติดมันมันเนาะ หลังจากเฮาลอกหนังเรียบร้อย เฮาก็มาตัดหมูสามชั้นของเฮาเป็นตอนน้อยๆ เพื่อว่าเวลาเฮาห่อมันจึงห่อง่าย หลังจากเฮาซอยเรียบร้อย เฮาก็นำไปเอือบเลย ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ knorr 1ช้อนชา แล้วก็พริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน อันนี้เป็นข้าวเหนียว1กิโลกรัม ข้อยแช่ปะเมี้ยนแล้ว1คืน แล้วเฮาสิเอาข้าวไปล้างดีๆเนาะ ล้างจนกว่าน้ำข้าวมันสิใส ขั้นตอนนี้แม่นสำคัญเด้อ ว่าถ้าไผอยากให้ Khao Tom เฮาเก็บไว้ได้โดนหั้นนะ บ่มีกลิ่น เฮาต้องล้างให้มันเกลี้ยงๆ หลังจากนั้นเฮาล้างแล้ว แล้วเฮาก็เอาเกลือใส่2ช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าไปในข้าวเนาะ แล้วก็มาเตรียมใบตองเลยเนาะ เฮาจีกน้อยจีกใหญ่ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อโตนี้ แล้วก็ตัดก้นตัดปลายมันออกให้มันสวยแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเจี่ยมาเช็ดมันให้มันเกลี้ยง หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปเฝาไฟเนาะ เพื่อว่าเวลาเฮาห่อหั้นนะ ใบตองเฮามันจึงบ่แตก ถ้าอยู่บ้านเฮาก็ตากแดดแล้วก็แล้วแหละเนาะ โตนี้เฮาก็ปิ้นท้องมันขึ้น และโตที่สองแม่นเอาใบสีเขียวๆมันใส่เนาะ เบื้องเขียวมัน เพื่อว่าเวลาห่อมันจึงสีงาม วิธีห่อก็ห่อตามความเข้าใจเนาะพวกเจ้าเนาะ ข้อยก็โดนๆเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง ข้อยก็ห่อบ่ได้เก่งปานใด นี่เฮาก็พับเข้าไปแบบซี้ให้มันเป็นเหลี่ยมงาม โตนี้มันสำคัญเด้อพวกเจ้าเด้อ เวลามัดหั้นนะ เฮาต้องมัดให้มันแน่นๆ เพื่อว่าเวลาเฮาไปต้มหั้นนะ น้ำมันจึงบ่เข้าไปในข้าวเฮาได้ ข้อยสิห่อให้เบิ่งสองแบบนะพวกเจ้าเนาะ แบบที่หนึ่งแม่นมัดสองเชือกฟาง และแบบที่สองนะแม่นมัดสามเชือกฟาง ไผมักแบบใดก็เลือกเอาเด้อพวกเจ้าเด้อ วิธีห่อก็คือกัน เอาหน้ามันหงายขึ้น ใบที่หนึ่ง ใบที่สองแม่นเอาโตสีเขียวมันหงายขึ้น แล้วก็เอาข้าวใส่ เอาหมูใส่ เอาหมากถั่วเหลืองที่เฮานึ่งแล้วใส่ลงไป แล้วสุดท้ายก็เอาข้าวใส่น้อยหนึ่ง แล้วก็ห่อคือเก่าตามความเข้าใจ พับเข้าจักสองฮอบเนาะ ทางแคมมัน เพื่อว่าน้ำมันจึงบ่เข้าไปในข้าวต้มเฮา แล้วก็มัดให้มันแน่นๆ เท่าที่เฮาจะมัดได้เนาะ เฮาก็มัดทางกลางก่อน เพราะว่าข้อยก็ห่อบ่เก่งปานใดเนาะ เฮามัดทางกลางมันก็ซ่อยเฮาจับใบตองได้ดีเนาะ แล้วก็มัดอีกส้นหนึ่ง มัดแน่นๆพวกเจ้า แล้วก็มามัดอีกส้นสุดท้ายมัน เฮาก็พับๆข้างมันเข้า เพื่อว่าน้ำบ่ให้มันเข้าไปในข้าวต้มเฮาเนาะ แล้วก็มัดแน่นๆอีกเทื่อหนึ่งพวกเจ้าเอ๋ย เป็นอันที่เรียบร้อยวิธีห่อข้าวต้ม ข้อยก็ห่อบ่ได้งามปานใดเนาะพวกเจ้า ก็บ่เป็นหยังดอก แล้วเฮาก็เอาไปต้ม 2 ชั่วโมง ใส่น้ำให้มันท่วมเด้อพวกเจ้าเด้อ ปิดฝาไว้ แล้วเลยเด้พวกเจ้า หลังจาก 2 ชั่วโมง ข้าวต้มเฮาก็สุกดีแล้ว เป็นอันที่เรียบร้อยพวกเจ้าเอ๋ย ข้าวต้มเวียดนาม ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย